บังคับคดีก็คือถ้าเราไม่รู้กฎหมายอ่ะขาข้างหนึ่งนะอยู่ในคุกละ
ทำมากี่ปีแล้วคะกับเอ่อการแบบซื้อทรัพย์ไปประมูลแล้วก็มาปรับปรุงขายเนี่ย
มีหกเจ็ดปีแล้วค่ะ
โอ้นานมากนี่เขาเรียกว่าสอนได้แล้วนะคะเนี่ยทำมาหกเจ็ดปีเนี่ยอ่าหกปีเนี่ยพี่เม้งประมูลมาแล้วประมาณกี่ทรัพย์คะ
ประมาณ ค่ะ น่าจะถึง ยี่สิบค่ะ ประมูลมาได้ก็คืออ่ะโอเคเรารู้ขั้นตอนเราก็จะรู้วิธีเจรจาว่าจะยืดหยุ่นเขายังไงนะคะซึ่งเราจะถนัด เราไม่ต้องไปเจรจากับคนขายเนี่ยซึ่งพี่ไม่ถนัดแต่ถ้าบังคับคดีอ่ะอ่ะเรารู้ราคาเราวิเคราะห์เป็นว่า
อ่าฮะ
ราคาเท่าไหร่สิ่งแวดล้อมอะไรยังไงเราควรจะยกไม่ยกแล้วก็จะทำกำไรเท่าไหร่ที่เรารู้เราก็ทำราคาเราก็จะมีราคาในใจว่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่สู้ได้แค่ไหน ในงานประมูลโดยที่ใช้สินเชื่อแล้วก็รู้แล้วว่าความเสี่ยงในการประมูลน่ะมันมีมีมีเยอะเลยค่ะก็คือถ้าเราไม่รู้กฎหมายอ่ะขาข้างหนึ่งอ่ะอยู่ในคุกละเราเจอกับตัวเราเองซึ่งซึ่งได้ทรัพย์มาแล้วก็เอ๊ะทำไมเรายังครอบครองทรัพย์ไม่ได้
อืม อ่าฮะ
อ่ามันจะลักษณะใช้ใช้เครดิตลูกในการประมูลประมูลพอใช้เครดิตกู้หลังเนี้ยมันเจอเจ้าของเขาไม่ยอมออก เขารู้จักทนายเขาก็เลยเล่นกับเราทุกทุกเม็ดนะจนอ่าวินาทีสุดท้ายทุกระยะเวลาที่มีก็เหมือนกับประมาณว่ามันก็ทำให้เราเรียนรู้เรื่องเรื่องการออกหมายจับออกการขับไล่
อืม
เมื่อก่อนแชร์น้องๆเขาก็คือประมาณว่าเออถ้าคุณไม่รู้อ่ะคุณติดคุกได้นะแต่ว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าโอ้โหเสียชีวิตได้เลย
อืม
ข้อดีของบังคับคดีอย่างอย่างเม้งเป็นแม่ค้าความรู้ม หก แต่เราสามารถที่มาเรียนรู้กฎหมายได้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเรียนรู้กฎหมายแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดก็อย่างของครูส้มเนี่ยเม้งก็เคยไปคอมเมนต์เรื่องบังคับคดีเม้งก็มีไปคอมเมนต์นะว่า
อืม
เอ้ยบอกเข้าไป renovate เลยไม่ได้นะคนอื่นอาจจะโชคดีเหมือนเหมือนคุณส้มนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาโดนอย่างเงี้ยมันมันคุกนะเม้งก็โอเคกับคุณส้มคุณส้มไม่เคยปิดอ่าปิดการมองเห็นเม้งเลยเม้งเห็นถึงการให้ของครูส้มซึ่งซึ่งที่บอกกับว่าเออมัน
อ่า อืม
มันจะมีว่าฟิตฟิตยังไงใช่ไหมคะการเจรจาการใช้จิตวิทยาในการการคุยการอะไร เรื่องเรื่องแบงค์ด้วยการกู้แบงค์ว่ามันมี รายละเอียดยังไงที่คุณจะเช็คลูกค้าก่อนคนนี้มีความสามารถในการกู้ไหมคุณวิเคราะห์ก่อนเลยการแก้เคสอ่ะใช้คำว่าการแก้เคสถ้าเราคิดได้กองลูกค้าตรงนี้ได้แก้เคสให้ลูกค้าได้มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราขายบ้านได้มากขึ้นมันได้มันทำให้เราว้าวว้าวตรงนี้มากว่าเออมันก็แบบเออ คนนี้แปลกว่ะจริงๆถ้าถ้าไม่ลงเรียนเลยอ่ะเอาเอาของครูส้มไปปฏิบัติทำได้เลยนะ